สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto ครับ เดี๋ยวพามาชม Tesla Model สาม นะครับ อีกหนึ่งคันสำหรับบ้านหลังนี้ที่เรามาติดตั้งนอกสถานที่ คันนี้เป็นคันที่สามนะครับของบ้านนี้ นี่คือคันที่หนึ่งนะครับกับคันที่สองลูกค้าเอาไปข้างนอก คันที่สามลูกค้าเพิ่งรับรถมาใหม่นะครับ ก็เลือกใช้บริการทางเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของตัวสินค้าเป็นแบรนด์เหมือนเดิมคือ ยู ซี Space อ่าเริ่มจากในส่วนของตัวฟังหน้า หรือโช้คฝากระโปรงหน้าไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของ ยู ซี อ่า ก็ ตัวนี้รับประกันให้สองปีนะครับ ในส่วนของตัวแบรนด์ ยู ซี อ่านะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์อย่างอื่นอ่ะขอดูด้านท้ายก่อนละกัน ในส่วนของตัวไฟท้าย ไฟท้ายก็จะเป็นตัวโคมดำ นะครับ อีกหนึ่งเวอร์ชั่น อีกสองคันที่ติดตั้งไปก็จะเป็นแบบเป็นไฟบาร์ แล้วก็อีกหนึ่งคันก็จะเป็นไฟ M นะครับสามคันลูกค้าอยากได้ไม่เหมือนกัน ก็ ให้มีความแตกต่าง พร้อมกับตัวไฟทับทิมตัวนี้ ก็จะเป็นตัวก้างปลา นะครับ ก็จะเข้ากันกับตัวโคมไฟท้าย นะครับ ก็จะรับกัน โอเค แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านภายใน นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวซิลิโคนนะครับกันกระแทกของหน้าจอ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวฟิล์มกระจกนะครับ ที่เอาไว้สำหรับทัชสกรีนกันรอยต่างๆของหน้าจอนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัวหน้าจอหลังพวงมาลัย ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นขนาด สี่จุดหก นิ้ว เออ สองจุด สองจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอเล็ก ก็จะไม่บังแอร์นะครับ แล้วก็นำในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ ของข้อมูลต่างๆของตัวรถ ของเกียร์นะครับ ก็เอาขึ้นมาแสดงที่หน้าจอ มันก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายกว่านะครับ ที่เราจะไปมองตามมุมต่างๆของหน้าจอ มันจะค่อนข้างเล็ก อ่า โอเคครับผม อันนี้ในส่วนของตัว Tesla อุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปทั้งหมดนะครับ ก็ฝากนะครับในส่วนของตัวร้าน Thanya Auto อยู่ในศูนย์ Honda หัวลำโพงนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากได้ในเรื่องของการบริการนอกสถานที่ก็ติดต่อเข้ามาที่ทางเราได้เลยนะครับ Thanya Auto ขอบคุณครับ